สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอเรื่องอารยธรรมโรมันค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิชา วรรณมณีเลขที่ สิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวโชติกา จุประจบเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
กับผมนายโชติวัฒน์ บัวแก้ว เลขที่ ยี่สิบแปด ครับ
กับผมนายธนวิน ศักดิ์แก้ว เลขที่ สี่สิบ ครับ
ครับผมนายคิมหันต์ เหล็งหนูดำเลขที่สิบครับ
ผมนายภูวิศ จันทรชิต เลขที่สี่ครับ
ดิฉันนางสาวดารินทร์ ทองมีบัวเลขที่สามสิบสี่ค่ะ
ที่ตั้งภูมิศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันมีสองยุคสมัย คือ หนึ่ง ยุคสาธารณรัฐโรมัน ที่ตั้งของสาธารณรัฐโรมัน ซึ่งอยู่ใต้ภูเขาแอลป์อยู่ติดกับแม่น้ำที่ข้ามได้ง่าย ทำให้ชาวเมืองค้าขายได้อย่างรวดเร็วและในระยะไกล นอกจากนี้ที่ตั้งของสาธารณรัฐโรมันบนคาบสมุทรอิตาลียังทำให้ขยายตัวและพิชิตประเทศอื่น ๆ ที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นเรื่องง่ายอีกด้วย และสาธารณรัฐโรมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ติดอยู่กับแม่น้ำไทเบอร์ ทำให้การค้าขายได้ทั้งทางบกและทางน้ำ สอง ยุคจักรวรรดิโรมัน ขยายอาณาเขตจากสาธารณรัฐโรมันหรือกรุงโรม และครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่งผลให้กลายเป็นทะเลสาบของตนเอง ชาวโรมันเรียกทะเลแห่งนี้ว่า เมเมรินอสทรัมหรือทะเลของเรา และอำนาจเหนือทะเลแห่งนี้ทำให้ชาวโรมันครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในโลกที่เรารู้จักในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด แม่น้ำดานูบทางตอนใต้ของเยอรมนีเป็นพรมแดนด้านเหนือที่ทะเลทรายในคาบสมุทรอาหรับและแอฟริกาเหนือเป็นพรมแดนตอนใต้ กองทัพจำเป็นต้องมีเส้นทางสำหรับทหารเครื่องจักรสงคราม ดังนั้นจักรวรรดิโรมันจึงเริ่มสร้างเครือข่ายถนนกว้างใหญ่และซับซ้อนทางทางหลวงสำหรับทหารมี ยี่สิบเก้า สาย มีต้นกำเนิดกรุงโรมและจังหวัด หนึ่งร้อยสิบสาม แห่งของจักรวรรดิโรมันที่เชื่อมด้วยกันถนนใหญ่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง สาย ซึ่งประมาณหนึ่งเป็นถนนใหญ่ที่ปูด้วยหิน การเมืองการปกครองของจักรวรรดิโรมัน ในยุคของสาธารณรัฐ การเมืองการปกครองตอนต้นของสาธารณรัฐโรมัน อำนาจส่วนใหญ่ผูกขาดโดยกลุ่มขุนนางและชนชั้นปกครอง ต่อมาจึงมีการขยายสิทธิการเมืองโรมันให้กว้างขึ้น ทำให้ราษฎรส่วนใหญ่มีสิทธิในการปกครอง หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบสาธารณรัฐ พลเมืองโรมันสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ คณะพรรค คือกลุ่มขุนนาง ซึ่งมีที่ดินเป็นของตนเอง มีฐานะร่ำรวย คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร พวกสามัญ คือสามัญชนผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย กรรมกร และเกษตรกร คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร หลังจากชาวโรมันขับไล่ชาวอีทรัสออกอีทรัสคัสออกไปแล้ว พวกคณะพรรคก็กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดทางการเมือง โดยผูกขาดที่นั่งวุฒิสภาและคณะกงลุสในคณะในขณะที่พวกสามัญกำจัดสิทธิในให้อำนาจเวลาต่อมา พวกสามัญร่ำรวยขึ้นได้มีการรณรงค์เรียกร้องสิทธิการเมืองในปี สี่ร้ เก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ระยะแรกคณะพรรคไม่ยินยอม ทำให้พวกสามัญพากันอพยพจากกรุงโรมไปยังเนินเขาศักดิ์สิทธิ์ทุ่นสร้างใหม่ ส่งผลให้คณะพรรคยอมให้จัดตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ พวกสามัญเนื่องจากยังคงต้องพึ่งพาพวกสามัญในเรื่องแรงงาน ทหาร นับตั้งแต่นั้นมาสาธารณรัฐโรมันกลายเป็นประเทศที่ปกครองด้วยอำนาจสามฝ่าย คือ วุฒิสภา สภาสามัญ และองค์รุส ยุคจักรวรรดิโรมัน เป็นช่วงเวลาหนึ่งของอารยธรรมโรมันโบราณ ซึ่งปกครองโดยรูปแบบอัตตาธิปไตย จักรวรรดิโรมันได้สืบต่อจากการปกครองสาธารณรัฐโรมัน เมื่อ ห้าร้อยสิบ ปีก่อนคริสตกาล ถึงทศวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล ซึ่งได้อ่อนแอลงหลังจากการขัดแย้งระหว่างไกอุส มาริอุส และซุลลา และสงครามกลางเมืองระหว่างจูเลียส ซีซาร์และปอนเทีย มีวันหลายวันที่ถูกเสนอให้เป็นการแบ่งของการเปลี่ยนแปลงระหว่างสาธารณรัฐโรมันและจักรวรรดิ ได้แก่ วันที่จูเลียส ซีซาร์ประกาศเป็นผู้เผด็จการ สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล และวันที่วุฒิสภายกย่องออสเตเวียนให้เป็นอัลกุสตุสเมื่อ สิบหก มกราคม ยี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล
กฎหมาย สมัยสาธารณรัฐโรมัน ในช่วง ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างชนชั้นระหว่างพวกพาทริเซียนกับพวกเพลเบียน พวกเพลเบียนชนะ ทำให้พวกพาทริเซียนต้องยอมออกกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ประกอบด้วยมาตราต่างๆ จารึกในแผ่นสำริดจำนวนสองแผ่น หรือที่เรียกกันว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะ ในกฎหมายสิบสองโต๊ะประกอบด้วยบัญญัติเรื่องต่างๆ ดังนี้ โต๊ะหนึ่ง สอง และสาม พิจารณาความแพ่ง คดีคดีอาญา โต๊ะสี่ อำนาจอิสระบิดา โต๊ะห้า หก และเจ็ด อำนาจการปกครองมารดา ทรัพย์สิน โต๊ะแปด การลงโทษทางอาญา โต๊ะเก้า กฎหมายมหาชน โต๊ะสิบ กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ โต๊ะสิบเอ็ด และสิบสอง กฎหมายเพิ่มเติม กฎหมายดังกล่าวสำคัญมาก เพราะทำให้พวกพาพาทริเซียนและพวกเพลเบียนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน มีการเผยแผ่แผ่นจารึกในสภาและประชาชน ชาวโรมันถูกบังคับให้ท่องจำมาตรากฎหมายต่างๆ จนจำขึ้นใจ นอกนี้ยังเปิดโอกาสให้พวกเพลเบียนได้รับตำแหน่งบริหารต่างๆ เหมือนพวกพาทริเซียน ส่วนในช่วงจักรวรรดิโรมัน ได้มีการพัฒนากฎหมายในช่วงสาธารณรัฐโรมัน ได้มีการจัดทำกฎหมายมาอีกหลายฉบับ พร้อมกับพัฒนากฎหมายให้เป็นระเบียบมากขึ้น ให้เกิดความเสมอภาคกับประชาชนทุกคน
สถาปัตยกรรมในอารยธรรมโรมันพัฒนาผ่านหลายยุคสมัย โดยแต่ละช่วงสะท้อนถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรม วัตกรรม ทางวิศวกรรม และความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เริ่มตั้งแต่ยุคสาธารณรัฐโรมัน ซึ่งเป็นช่วงแรกของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เช่น สะพาน ถนน และท่อส่งน้ำ เพื่อสนับสนุนการขยายตัวของอาณาจักร สถาปัตยกรรมในช่วงนี้ยังได้รับอิทธิพลจากชาวกรีกและอิทรัสคัน เห็นได้จากการใช้เสาสไตล์ดอริก ไอโอนิก และโครินเธียนในอาคาร เช่น วิหารและสิ่งก่อสร้างทางศาสนา เมื่อเข้าสู่ยุคจักรวรรดิโรมันตอนต้น สถาปัตยกรรมเริ่มมีความยิ่งใหญ่และโดดเด่นมากขึ้น สะท้อนถึงอำนาจและความรุ่งเรืองของจักรวรรดิ การใช้คอนกรีตโรมันช่วยให้สามารถสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่และซับซ้อนได้ ตัวอย่างสำคัญคือโคลอสเซียม ซึ่งเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่รองรับผู้ชมได้หลายหมื่นคน รวมทั้งอัฒจันทร์กลางแจ้งและวิหารต่างๆ ที่มีการออกแบบเพื่อรองรับกิจกรรมสาธารณะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาท่อส่งน้ำและระบบถนนที่เชื่อมโยงพื้นพื้นที่ต่างๆ ในจักรวรรดิ ในช่วงยุคจักรวรรดิโรมันตอนกลาง สถาปัตยกรรมเน้นความวิจิตรและความสง่างามมากขึ้น วิหารแพนแพนธีออน เป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมด้วยโดมขนาดใหญ่และที่เป็นแหล่งแสงธรรมชาตินอกจากนอกจากนี้ยังมีการสร้างฟอรัมซึ่งเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจ อาคารในยุคนี้มักตกแต่งด้วยหินอ่อน เสาประดับ และวิวิจิตรกรรมฝาผนังที่สะท้อนถึงความมั่งคั่ง ในยุคปลายของจักรวรรดิโรมัน สถาปัตยกรรมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามความเสื่อมถอยของจักรวรรดิและการเข้ามาของศาสนาคริสต์ อาคารศาสนา เช่น มหาวิหาร มีบทบาทสำคัญมากขึ้น และกลายเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมคริสต์ในยุคต่อมา โครงสร้างต่างๆ เน้นความเรียบง่าย แต่ยังคงความยิ่งใหญ่ เช่น มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ยุคแรก สถาปัตยกรรมในช่วงสถาปัตยกรรมในแต่ละยุคของโรมันสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัว การผสมผสานวัฒนธรรมและนวัตกรรมที่ล้ำสมัย ซึ่งกลายเป็นมรดกสำคัญที่ส่งผลต่อไปยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและโลกตะวันตกในยุคใหม่
ประติมากรรมอารยธรรมโรมันในสมัยสาธารณรัฐ ประมาณ ห้าร้อยเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช มีลักษณะและบทบาทที่สะท้อนอุดมการณ์ของสังคมในยุคนั้น ซึ่งแตกต่างจากสมัยจักรวรรดิในภายหลัง เนื่องจากอิทธิพลทางการเมือง สังคม และศิลปะในช่วงสาธารณรัฐมีลักษณะเฉพาะตัว ประติมากรรมของอารยธรรมโรมันในสมัยจักรวรรดิที่ สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตคริสตศักราชถึงคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แสดงถึงความรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมัน โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีก และพัฒนาเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองในแง่ของเทคนิคและวัตถุประสงค์ทางการเมือง อย่างไรก็ตามศิลปะโรมันก็พยายามสร้างงานประติมากรรมที่มีลักษณะสมจริงตามธรรมชาติมากที่สุด และประสบความสำเร็จในการพัฒนาประติมากรรม ตัวอย่างงานเช่น การแกะสลักรูปเสมือนที่สะท้อนบุคลิกบุคลิกภาพและอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ได้สมจริง โดยเฉพาะงานแกะสลักหินอ่อนรูปเหมือนครึ่งท่อนของจักรพรรดิ นักการเมืองและบุคคลทั่วไปรวมทั้งงานหล่อเหรียญกษาปณ์พระพระรูปจักรพรรดิที่มีรายละเอียดอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเส้นพระเกศาหรือแม้กระทั่งพระหนุที่อวบอูม นอกจากนี้ชาวโรมันยังเป็นผู้สร้างสรรค์งานภาพเขียนและถือว่าเป็นงานศิลปะต้นแบบ โดยคหบดีโรมันนิยมให้ศิลปะวาดภาพทิวทัศน์ของทะเลหรือภูมิประเทศในจินตนาการบนกำแพงขนาดใหญ่ในบ้านด้วย
ความก้าวหน้าทางการแพทย์ ทางด้านการแพทย์โรมันมีส่วนช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าทางด้านศัลยกรรม สาธารณสุข ศัลยแพทย์ ชาวโรมันรู้จักใช้เครื่องมือผ่าตัดประเภทปากคีมคีบและเครื่องมืออื่น ๆ ผ่าตัดทอนซิล คอพอก และนิ่ว การผ่าตัดประสบผลสำเร็จเป็นที่พึงพอใจ การผ่าตัดเอาทารกออกจากมารดา ในรายที่คนไข้ไม่สามารถคลอดได้อย่างปกติ เป็นผลมาจากการเป็นผลมาจากความสำเร็จของแพทย์โรมัน เชื่อกันว่าจูจูเลียส ซีซ่าร์เป็นคนแรกที่เกิดและรอดชีวิตด้วยการผ่าตัดหน้าท้อง เรียกการผ่าตัดดังกล่าวว่าศัลยกรรมแบบซีซ่าร์ ทั้งอารยธรรมกรีกและโรมันโบราณได้แพร่หลายไปอย่างรวดเร็วไปสู่ส่วนต่างๆของโลก โดยอารยธรรมโรมันเป็นชาติแรกที่สามารถทำคลอดทารกด้วยวิธีผ่าตัดหน้าท้อง เป็นชาติแรกที่ให้กำเนิดโรงพยาบาลแห่งแรกในยุโรป มีสถานที่อาบน้ำสาธารณะทั่วไป ด้านวิทยาการภาษาละติน โดยทั่วไปแล้วชาวโรมันพัฒนาภาษาละตินจากพยัญชนะภาษากรีก ที่พวกเอทรัสคันนำมาใช้ในแหล่งอิตาลี ภาษาละตินมีพยัญชนะ ยี่สิบสาม ตัว ใช้กันแพร่หลายในมหาวิทยาลัยของยุโรปสมัยกลาง และเป็นภาษากลางทางราชการของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิกจนมาถึงศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นอกจากนี้ภาษาละตินยังเป็นภาษากฎหมายของประเทศในยุโรปตะวันตกนานหลายร้อยปี และเป็นรากฐานของภาษาในยุโรป ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส และโรมาเนีย ภาษาละตินยังถูกนำมาใช้ในชื่อทางวิทยาศาสตร์ เช่นเดียวกับภาษากรีกอีกด้วย โดยภาษาละตินในสมัยสาธารณรัฐโรมัน ภาษาละตินเป็นภาษามหาลัย ขออภัยครับ เป็นภาษาหลักของชาวโรมัน และใช้ในชีวิตประจำวันของการปกครองและกฎหมาย ภาษาละตินในยุคนี้เรียกว่าภาษาละตินเก่า ซึ่งยังไม่ได้เป็นมาตรฐานและแตกต่างในสำเนียง ตัวอักษรที่ใช้เนี่ยเป็นตัวอักษรละตินดั้งเดิมที่พัฒนามาจากภาษากรีก และตัวอักษรอีทรัสคัน โดยภาษาละตินในสมัยจักรวรรดิโรมันนะครับ ภาษาละตินยังเป็นภาษาหลัก โดยใช้พัฒนาภาษาละตินคลาสสิก ซึ่งมีโครงสร้างและการใช้คำที่เป็นมาตรฐานมากขึ้น ใช้ในวรรณกรรมราชการและกฎหมาย ภาษาละตินพื้นบ้านเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป มีลักษณะเรียบง่าย และเป็นรากฐานของภาษาโรแมน เช่น อิตาเลียน สเปน ในสมัยจักรวรรดิโรมัน ภาษาละตินถูกใช้ในด้านการปกครอง ภาษาละตินเป็นชื่อกลางของกฎหมายและคำสั่งในจักรวรรดิ ในด้านศาสนา ในศาสนาคริสต์เนี่ยเติบโตในจักรวรรดิเป็นภาษากรีกและภาษาละตินในพิธีกรรมและเอกสารทางศาสนาครับ
การสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และมีความซับซ้อน อาณาจักรโรมันที่เคยรุ่งเรืองอย่างยิ่งใหญ่ในอดีตต้องเผชิญกับปัญหาภายในและภายนอก ในที่สุดล่มสลายลงโดยการสิ้นสุดจักรวรรดิโรมันสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักได้แก่ จักรวรรดิโรมันตะวันตกและจักรวรรดิโรมันตะวันออก การสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตก คริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จักรวรรดิโรมันตะวันตกสิ้นสุดในปีคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อกรุงโรมถูกพิชิตโดยกองกำลังชนเผ่าเยอรมันที่นำโดยโอเดออาเซอร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่นักประวัติศาสตร์ถือเป็นจุดสิ้นสุดของยุคโบราณและจุดเริ่มต้นของยุคกลาง ปัจจัยที่นำไปสู่การล่มสลาย หนึ่ง การรุกรานจากชนเผ่าภายนอก ชนเผ่าเจอร์มานิกรุกรานดินแดนโรมันอย่างต่อเนื่อง และปีคริสตศักราช สี่ร้อยห้าสิบห้า กรุงโรมถูกปล้นโดยเวลคัน สอง ความอ่อนแอทางการเมือง ขุนนางและผู้นำท้องถิ่นมีอำนาจมากขึ้น ส่งผลให้ผลปกครองอ่อนแอลง สาม เศรษฐกิจตกต่ำ การเก็บภาษีที่หนักเกินไป และระบบทาสที่ล้มเหลว สี่ การทหารอ่อนแอ กองทัพโรมันที่เคยแข็งแรงต้องพึ่งทหารรับจ้างจากชนเผ่าภายนอก ซึ่งไม่จงรักภักดีต่อโรม เหตุการณ์สำคัญ คริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จักรวรรดิองค์จักรจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจักรวรรดิโรมันโรมันโรมันตะวันตกคือ โรมูลุส อออกุสตุส โอเดอร์ซา โอเดอเซอร์ ผู้นำแผ่นดินเยอรมัน โค่นล้มจักรพรรดิองค์นี้และประกาศตัวเองเป็นผู้นำปกครองอิตาลี นับเป็นการสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตกอย่างเป็นทางการ จักรวรรดิโรมันตะวันออก ไบแซนไทน์ แม้จักรวรรดิโรมันตะวันตกจะล่มสลายแต่จักรวรรดิโรมันตะวันออก ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลดำรงต่อไป ไบแซนไทน์รักษาประเพประเพณีโรมันและศาสนาคริสต์เอาไว้จนกระทั่งล่มสลายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
เกร็ดความรู้ชนชาติจักรจักรพรรดิโรมันในช่วงแรกส่วนใหญ่เป็นชาวโรมันหรืออิตาลี เช่น ออกัสตุสและเนโร เพราะจักรวรรดิโรมันเริ่มต้นในคาบสมุทรอินเดีย ขอโทษค่ะ อิตาลี ต่อมาจักรวรรดิโรมันขยายอำนาจเชื้อชาติของจักรวรรดิโรมันก็เริ่มหลากหลาย ขึ้น มีจักรพรรดิที่มาจากพื้นที่ต่างๆ ในจักรวรรดิ เช่น สเปน แอฟริกาเหนือ และตะวันออกกลาง ตัวอย่างเช่น เซปติมาอุส เซเวโรเซเวรุส มีเชื้อสายแอฟริกาเหนือ วัฒนธรรมการอาบน้ำ โรมันมีการอาบน้ำสาธารณะที่หรูหราและมีขนาดใหญ่ มีหลายแห่งในกรุงโรมที่กลายเป็นจุดรวมของผู้คนทุกชนชั้น เชื่อว่าโรเชื่อว่าการอาบน้ำเป็นการทำให้ร่างกายสะอาดและเสริมสร้างสุขภาพ สิทธิของผู้หญิงในบางด้านผู้หญิงในโรมันโบราณมีสิทธิบางอย่างที่แตกต่างจากอารยธรรมอื่น ๆ เช่น มีสิทธิครอบครองทรัพย์สินและการจัดการทรัพย์สินส่วนตัว การหย่าร้างในโรมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นที่ยอมรับในสังคม การตกแต่งบ้านพื้นบ้านของชาวโรมันที่มีฐานะร่ำรวย มักจะประดับตกแต่งด้วยภาพโมเสก การตกแต่งบ้านในลักษณะนี้เป็นที่นิยมในอียิปต์ในศตวรรษที่สามก่อนคริสตกาลและชาวโรมันแบบเลียนแบบ ระบบระบายน้ำที่ซับซ้อน โรมันมีระบบระบายน้ำที่ซับซ้อนมากในเมือง โดยเฉพาะที่โรมันซึ่งมีระบบน้ำที่เรียกว่าคออาคามักซิมา ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังคงใช้งานได้บางส่วน จนถึงปัจจุบัน ระบบน้ำช่วยป้องกันน้ำท่วมและรักษาความสะอาดของเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ